สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่องไกรดูดีแชนแนลเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพาไกรดูดีจะพาเฮ็ดกับข้าวหยังนะคะ เอามาลุ้นกันนะคะ ว่าออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาจั่งใด แซ่บบ่แซ่บนะ ก็เบิ่งด้วยสายตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวติดตามนี่มีส่วนประกอบเรียบร้อย เฮาก็พร้อมแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ มาเลยค่ะ กำลังเดือดเลยนะคะ เมื่อเฮาใส่น้ำยานางกับหน่อไม้ลงไปต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็เตรียมเครื่องนะคะ เตรียมเครื่อง ใส่เครื่องลงไปนะคะ ตำพริก ใส่กับตะไคร้นะคะ หอม แล้วก็ใส่กับข้าวคั่วนำเด้อค่ะ สูตรพิเศษนะคะ ยั่วๆ สูตรพิเศษ สูตรพิเศษ เพื่อให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ นี่เราก็ใส่หมูลงไปนะคะ ใส่หมูลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้า เพื่อความนัวนะคะ เพื่อความนัว นัวลงไป ใส่น้ำตาลลงไป กำลังเดือดเต็มที่นะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำปลานิดหน่อย โอ้ย กำลังเดือดเต็มที่เลย ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ใบมะกรูด ใส่ลูกโดดลงไปนะคะ เดือดเต็มที่เลยนะคะ อ๋อ รสชาติแซ่บอร่อยได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่ผักสุดท้ายแล้วเด้อค่ะนี่ เฮาก็ใส่ผักอีตู่ ใบแมงลักเด้อ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เพื่อความหอมเฮาก็ใส่หลายๆ เลยค่ะพี่น้อง ใส่หลายๆ ใส่ผักหลายๆ กินผักเยอะๆ กินผักเยอะๆ นะคะ แล้วก็คนทีนี้ โอ้โห เหนียวตุ้ยตุ้ยเลยค่ะ โอ้โห ได้ที่เลยเนี่ย เมนูอิหยังน้อ ผู้ใดคิดออกก็มาเม้นเด้อค่ะ เม้นเบิ่งว่าผู้ใดสิทายถูกเด้อ เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ยั่วๆ ค่ะ ของแซ่บๆ ค่ะ ได้ใส่บาตรพระพรุ่งนี้ด้วยนะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปเด้อ ไกรดูดีแชนแนล บ๊ายบาย ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง หมกหน่อไม้ไหม ใส่หมูนำเด้ หมกหน่อไม้ใส่หมู เรียบร้อยแล้วนี่ คนเฮ็ดบ่ได้กินเด้อพี่น้อง คนกินบ่ได้เฮ็ด เบิ่งหน้าตาคนกินเด้อนี่ แซ่บบ่ คนกิน คันแซ่บแล้วบอกพี่บอกน้องแหน่เด้อ
อาจฟังไม่มีเหตุผลเท่าไหร่ ก็ฉันไม่มีความหมายกับเธอ ทุกๆ คราที่นั่งมองเหม่อมันคิดถึงเธอรู้ไหม